สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ขอ Happy New Year กับทุกท่านนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่จนผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะครับ ไปไหนก็มีแต่คนกดไลค์นะครับ มีแต่คนรักได้เจอเรื่องดีๆ แล้วก็ได้เจอแต่คนดีๆนะครับอ่ะก่อนจะไปกันมีข่าวประชาสัมพันธ์เล็กน้อยครับ คือมีหลายท่านอยากจะมาเรียนกับอาจารย์ยักษ์แบบเห็นตัวเป็นๆกัน อยากมีการเปิดคลาสเรียนที่บ้านอาจารย์เมื่อไหร่นะครับ หลายคนรอครับบอกเลยครับ อาจารย์จะเปิดคลาสเรียนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นวันอาทิตย์ครับ สามารถจอดรถหน้าบ้านได้ไม่โดนล็อกล้อนะครับ บ้านอาจารย์อยู่ที่วงเวียนใหญ่ครับ มาเรียนกันได้เลยนะครับ ได้เจออาจารย์ยักษ์ตัวเป็นๆสงสัยยกมือถามได้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยรีบนิดนึงครับ รับจำนวนจำกัดนะครับ เพราะบ้านอาจารย์มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ และถ้าใครบอกอาจารย์อยู่ไกลแต่อยากเรียนนะครับ การเรียนออนไลน์ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ค่าใช้จ่ายก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมครับ เปิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเป็นวันเสาร์นะครับ ก็นะครับมาเรียนกันได้ หรือถ้าใครบอกอาจารย์อยากเช็คดวงปีหน้า ดวงหนูจะเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถเลยครับ แอดไลน์โหราพญายักษ์ติดต่อจองคิวกับคุณอ้อมได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงใกล้ๆปีใหม่และคิวเริ่มเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยไปเป็น เจ็ด วัน ห้า วันนะครับ ครึ่งเดือนอะไรลักษณะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านจิตใจกัน เดือนนี้แม้ดาวอังคารจะโคจรถอยหลัง แต่มีข้อดีคือหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกา ดาวอังคารนั้นย้ายออกมาจากภพ มรณะแล้วนะครับ และก็มาอยู่ในภพคนรักได้ตำแหน่งประ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะขี้เกรงใจ คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับ ไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็หลังจากวันที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับ พฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองก็จะดีด้วย ผู้ใหญ่ก็จะให้ความรักให้ความเมตตาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้มุมดาวเนี่ยไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพวินาศ ไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครนะครับขายของทำงานอยู่เดือนนี้นะครับ ลุยได้เต็มๆนะครับ ทำได้หลายเรื่องหลายราวทีเดียว แล้วก็ในช่วงนั้นนะครับ วันที่หนึ่งธันวา ดาวมฤตยูครับย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพอลิเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับหรือว่าระวังการโมโหหงุดหงิดง่ายอะไรลักษณะนั้นเพราะดาวมฤตยูครับย้ายกลับไปอยู่ในภพอลิอลิก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับ มันจะมีปัญหามีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาให้ท่านต้องแก้นะครับต้องนะครับคอยจัดการอยู่แต่ว่าอาจารย์มองว่าพฤหัสที่เดินดีเนี่ยมันทำให้ทุกอย่าง smooth ดูแล้วไม่มีปัญหาสามารถแก้ปัญหาได้นะครับดูแล้วก็ happy แล้วก็ด้านจิตใจนะครับหลังจากวันที่สิบห้า ธันวาเป็นต้นไปดาวอังคารนะครับจะเข้ามาอยู่ในภูมิปาโลเลิกแล้วก็เสวยตรียางสุภเคราะห์เพราะฉะนั้นนะครับการใช้อารมณ์เนี่ยนะครับที่หงุดหงิดง่ายที่ดูมีปัญหาหลังจากวันที่สิบห้าไปจะดูมีสตินะครับคุยกับใครรู้เรื่องมากขึ้นนะครับดูแล้ว ก็ ดูดีทีเดียวและประกอบกับดาวศุกร์ที่โคจรมาทับตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีคนคิดถึงนะครับถามหาแล้วก็มาหาค่อนข้างเยอะประกอบกับดาวการงานที่ทับตัวอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานหรือนะครับทำงานเนี่ยคนอื่นเขาก็จะนึกถึงตัวท่านมากเป็นพิเศษนะครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าจะทำอะไรให้ยึดลางสังหรณ์หรือความรู้สึกตัวเองบ้างนะครับถ้ามันรู้สึกไม่ดีสังหรณ์ไม่ดีก็นะครับอาจจะรอเวลานิดนึงแล้วค่อยไปหรือไม่ก็เลื่อนนัดไปก่อนเพราะดาวเกตที่มาอยู่ตรงนี้เป็นดาวเตือนภัยท่านดีอันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ดาวเกตทับตัวเนี่ยก็อาจจะต้องนะครับเชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ตัวเองสักนิดหนึ่งครับทีนี้ เราก็มาดูต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านขายของออนไลน์ครับขายทั้งอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และวัตถุดิบทำเบเกอรี่มีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งหรือถ้าใครอยากจะสั่งทำขนมเบเกอรี่แจกในช่วงปีใหม่ก็สามารถทำได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับศูนย์ หก ห้า หก สี่ สาม หก สาม สอง เก้า ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันบอกเลยครับว่าในเดือนนี้นะครับคนลัคนาราศีพิจิกมีแต่เรื่องรายรับเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับไล่ตั้งแต่วันที่ หนึ่งธันวาดาวพุธครับซึ่งเป็นดาวลาภะลาภะแปลว่าสำเร็จและเป็นดาวมรณะนะครับโคจรมาให้คุณคำว่าให้คุณแน่นอนครับมันก็ต้องให้ตังค์อยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครนะครับขาย ของมือสองขายที่ดินขายรถขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์จะได้ในช่วงนี้หรือถ้าใครนะครับมีนะครับรอมรดกอยู่เช่นนะครับคุณตายังอยู่แต่คุณตาเนี่ยแบ่งมรดกให้หลานๆแล้วเนี่ยท่านก็จะมีเกณฑ์ได้รับมรดกในช่วงนี้ด้วยและเท่านั้นยังไม่พอครับดาวการเงินที่โคจรถอยหลังมาหลายเดือนครับวันที่สี่ธันวาดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินโคจรกลับมาเป็นปกติแล้วก็เดินเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการพูดคุยการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองจะเป็นอะไรที่นะครับค่อนข้างว่องไวได้ง่ายชัดเจนไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าช่วงนี้ก็จะดูดีเป็นพิเศษเลยหลังจากนี้ไปแล้วก็ดาวพฤหัสครับจะไม่โคจรถอยหลังอีกเลยไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนก็ตั้งแต่ครับธันวามกรากุมภามีนาเมษาห้าเดือนเต็มๆที่ดาวพฤหัสจะเดินเป็นปกติและก็อยู่ในบ้านของตัวเองเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกก็จะเฮงเฮงรวยๆอย่างนะครับต่อเนื่องถึงห้าเดือนด้วยกันและหลังจากนั้นครับวันที่แปดดาวศุกร์ครับย้ายราศีนะครับพอดาวศุกร์มาเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวคนรักเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์ได้คนรักเป็นทรัพย์สินก็คือเจอคนถูกใจนั่นเองสำหรับคนโสดหรือท่านอาจจะมีเกณฑ์เลยครับถูกลอตเตอรี่มีโชคไม่คาดฝันเช่นเดินเดินไปไปเจอนะครับทองคำตกอยู่อะไรเงี้ยนะครับยกตัวอย่างขำๆก็คือมีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคซื้อหวยก็แนะนำเป็นช่วงวันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปแล้วกันนะครับและดาวพุธกับดาวศุกร์นั้นจะให้คุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในช่วงวันที่สิบแปด ธันวาเป็นต้นไปนะครับและ ดาวพุธเองจะเริ่มโคจรถอยหลังในวันที่ยี่สิบ ธันวาเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการตกลงคุยงานเสนอรายการขายอะไรต่างๆแนะนำให้คุยให้จบภายในวันที่นะครับ ยี่สิบธันวาคมและดาวอาทิตย์ครับก็ย้ายราศีมาอยู่ในภพการเงินอีกเพราะฉะนั้นนะครับดูแล้วมันมาลุมมาตุ้มมันทำให้อะไรครับท่านก็ขยันหาเงินแล้วก็ได้เงินอย่างที่ต้องการด้วยและมีรายได้อีกอย่างหนึ่งคือดาวพุธที่เป็นประดาวพุธแปลว่าคำพูดเพราะฉะนั้นท่านก็จะมี รายได้จากการเป็นตัวแทนนายหน้าทำให้ชาวบ้านด้วยนะครับและดาวศุกร์ที่ได้มหาจักรนั้นนะครับมันจะทำให้เวลาได้ได้เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าไม่รวยเดือนนี้ก็ไม่รู้จะรวยเดือนไหนแล้วนะครับแม้ว่าดูตามนี้นะครับสำหรับคนขายของอาจจะมีความเอ้ยช่วงนี้เขาไปเที่ยวกันจะขายของได้เลยก็ลองดูแล้วกันแต่อย่างที่บอกนะครับมันจะมีจุดเสียเงินหรือมีจุดหักล้างอยู่นิดนึงคือดาวมฤตยูที่โคจรถอยหลังอยู่ในภพอริท่านจะเจอปัญหาไม่คาดคิดเจออุปสรรคแบบไม่คาดฝันเข้ามาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะต้องทำใจด้วยนะครับแต่อาจารย์มองว่าเรื่องรายได้ถ้าขยัน fighting fighting หน่อยยังไงดีแน่นอนครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับเรื่องการเงินการทองครับถามว่าซื้อของมีราคาได้ไหมยังก่อนนะครับเพราะในช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรติดพิษนาคเพราะฉะนั้นจะได้ของที่มีตำหนิแต่ด้วยความที่มันเสวยตรียางพฤหัสเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าแค่มีตำหนิครับแต่เป็นของแท้ที่ตรงปกแต่ว่าถ้าเอามาแล้วระวังเป็นสนิมหรือทำตกน้ำเท่านั้นเองครับทีนี้เรามาดู เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับ ห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเป็นห้างทองที่เปิดมากว่า สี่สิบ ปีครับขายทั้งทองแท่งและทองรูปพรรณนะครับมีทั้งนะครับลายให้เลือกหรือสั่งทำจะทำ กรอบพระสร้อยพระอะไรต่างๆมีให้ท่านเลือกมากมายแน่นอนครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม นะครับก็ฝากไว้ด้วยเป็นร้านของเพื่อนรักอาจารย์เองครับ ศูนย์ สอง สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม ห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับอ่ะมาดูด้านสุขภาพกันนะครับเนื่องจากในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพวินาศแต่มีดาวราหูและมีดาวมฤตยูอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังเกี่ยวเรื่องปวดหัวนอนไม่หลับนะครับฟืนไฟความร้อนแล้วก็อุบัติเหตุตากจากการเดินทางนะครับแม้ว่าดาวพุธมันจะเป็นประอยู่ในภพการเงินนะครับก็อยากให้ระวังนะครับฟืนไฟความร้อนนะ ฟังให้ดีๆเลยนะครับให้ระวังนิดนึงนะและด้วยความที่ดาวราหูเป็นดาวพันธุแสดงว่าท่านก็จะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่ขับรถช้าจนเกินไปไม่ขับรถเร็วจนเกินไปหรือไม่ขับไปทางที่ไม่ชินทางให้เน้นทางหลักอย่าไปทางลัดนะครับอันนี้ฝากไว้ก่อนเลยถ้าท่านนะครับไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างที่อาจารย์บอกรับประกันครับแทบจะไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเลยเพราะช่วงนี้ดาวมรณะโคจรให้คุณแถม มีเกณฑ์ขายบ้านขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ที่ประกาศขายไว้มีเกณฑ์ได้ในช่วงนี้ด้วยหรือมีเกณฑ์มีโชคไม่คาดฝันมีเกณฑ์รับมรดกด้วยเพราะนั้นระวังอยู่เรื่องเดียวครับฟืนไฟความร้อนแล้วก็อุบัติเหตุทางรถยนต์ครับไม่ขับช้าจนเกินไปไม่ขับเร็วจนเกินไปและไม่ไปทางที่ไม่เคยไปการันตีว่าจะไม่เกิดอะไรกับท่านนะครับแล้วก็ถ้ามีการซ่อมบ้านแนะนำเรียกช่างครับอย่าทำเองอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าพันธุนั้นนอกจากจะแปลว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็คือยังแปลว่าอุบัติเหตุภายในบ้านด้วยครับ นะครับอันนี้ก็จะสั้นหน่อยเพราะดูแล้วมุมดาวดีเป็นช่วงกอบโกยทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันดีกว่านะครับในช่วงนี้สนับสนุนโดย Emerge ครับ Emerge เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางครบวงจรครับตั้งแต่พูดคุยให้คำปรึกษาออกแบบโลโก้จดทะเบียนการค้าดูแลเรื่องแพ็กเกจการตลาดและการจัดส่งนะครับเรียกว่าท่านมาแต่ตัวเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นเน็ตไอดอลหรืออยากจะมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองครับรวมถึงเราจะรับผลิตด้วยสำหรับใครที่อยากจะย้ายการผลิตมาให้ Emerge ผลิตให้หรือใครที่อยากจะพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของตนเองครับลองปรึกษา Emerge ดูครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก หก สี่ สอง ห้า สี่ ห้า ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับด้วยความที่ดาวการงานเป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์นั้นโคจรทับตัวครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานถ้าใครจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือทำงานนะครับอาจารย์แนะนำนะครับดาวการงานจะให้คุณสูงสุดในช่วงวันที่หนึ่ง สอง สาม ธันวาคมครับช่วงนั้นดาวการงานได้ เสวยตรียางพฤหัสซึ่งเป็นตรียางที่ดีเสวยราชาฤกษ์นะครับและได้วรโคตมานวางก็คือ the best of the best นั้นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับวันที่หนึ่ง สอง สาม ธันวาคมครับหลังจากนั้นวันที่สามจนถึงวันที่สิบหกดาวอาทิตย์นั้นโคจรเสวยสัมมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นจะเป็นงานเกี่ยวกับด้านเฉพาะด้านเฉพาะทางนะครับเป็นงานด้านบริการเป็นงานต่างประเทศหรือเป็นงานที่ต้องทำร่วมกับคนอื่นนะครับงานที่เข้ามาจะเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็รายได้ดีนะครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่สี่ไปถ้ามีการคุยเกี่ยวเรื่องงานนะครับรายได้จะดีแล้วก็แฮปปี้มากๆเพราะดาวพฤหัสนั้นกลับมาเดินเป็นปกติแล้วแต่อย่างที่บอกนะครับมีดาวราหูและดาวมฤตยูที่อยู่ในภพอริถ้าไปแล้วอย่าโชว์ความสามารถนักให้ค่อยๆโชว์อย่ารีบโชว์ skill นักอาจจะทำให้ท่านนั้น โดนหมั่นไส้โดนเหม็นหน้ากับคนที่ตำแหน่งใหญ่กว่าได้เพราะพันธุก็แปลว่าเจ้านายเช่นเดียวกันแล้วก็มนุษย์ยูที่อยู่ในภพอริถ้าไปรับปากว่าทำได้ตามยอดทำได้แน่นอนแต่มนุษย์ยูที่อยู่ในภพอริเนี่ยมันอาจจะทำให้เกือบถึงยอดแต่ไม่ได้ตามยอดท่านก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะต้องระวังนะครับอย่าโชว์เหนืออย่าโชว์พาวมากค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับและด้วยความที่ดาวอังคารนั้นโคจรถอยหลัง ท่านก็จะขี้เกรงใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็รับทำหมดเพราะฉะนั้นพยายามต่อรองเกี่ยวกับเรื่องงานดีๆครับแล้วก็งานช่วงนี้อาจารย์ว่าจะเป็นอะไรที่เยอะเลิกยากนะครับถ้าทำแล้วน่าจะทำยาวเพราะดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์อยู่ด้วยกันเราเรียกว่าดาวคู่สมพลครับก็มีกำลังเยอะเมื่อมีกำลังเยอะมันก็เลยทำให้อะไรครับอยู่ทนอยู่ยาวอยู่นานหลังจากนั้นพอวันที่แปดปลายดาวศุกร์ย้ายราศีดาวอาทิตย์ก็ยังเสวยสมโนฤกษ์อยู่อันเนี้ยนะครับถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายแนะนำให้นะครับ ขายแบบมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรเงี้ยจะดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่สิบหกเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ย้ายราศีแต่อยากจะบอกข่าวร้ายกับเราอย่างหนึ่งคือดาวอาทิตย์หลังจากวันที่สิบหกไปจะเสวยทลิตโทฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะหางานอาจารย์ว่าอดทนรอให้มกราไปเลยดีกว่านะครับงานที่เข้ามานั้นจะเป็นงานตัวแทนงานในหน้างานต่างประเทศนะครับงานที่จะต้องติดต่อพูดคุยแต่อาจจะเป็นงานที่ยากสักหน่อยแล้วก็ทำแล้วอาจจะไม่คุ้มกับที่ท่านลงทุนไปเพราะนั้นนะครับถ้าช่วงนี้ใครขายของให้จัดโปรโมชั่นแต่ถ้าหางานใหม่อาจจะต้องรอนะครับปีหน้าไปเลยก็ได้แต่ว่าด้วยความที่งานเนี่ยมันอยู่ธาตุไฟเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจงานวางแผนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับแล้วก็ดาวที่จะกลับมาดีจริงๆอ่ะจะต้องรอจนถึงยี่สิบเก้าธันวาอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ายี่สิบเก้าธันวาเนี่ยยังจะมีการเปิดสัมภาษณ์นะครับพนักงานอยู่หรือเปล่าหรือไม่ก็หยุดปีใหม่ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้จบในวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ยดีที่สุดนะครับพอพอเลยไปกว่านั้นเนี่ยอาจารย์มองว่า มีอะไรทำไปได้ตังค์แต่ว่าถ้าจะเริ่มงานใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อาจารย์ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะส่วนใครที่หางานอยู่ให้เน้นบริษัทใหญ่บริษัทมหาชนเป็นหลักเพราะรายได้นั้นค่อนข้างดีเพราะดาวพฤหัสดีแล้วเผลอๆดาวพฤหัสที่ตีโกนแบบนี้มันจะมีรายได้ทั้งเงินเดือนและก็ค่าคอมมิชชั่นมาด้วยเพราะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องเน้นนะครับเงินเดือนน้อยๆแต่ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆนะครับใครที่เป็นเซลล์นะครับช่วงนี้จะทำรายได้ได้ดีเป็นพิเศษครับ และนะครับถ้าจะรับลูกน้องนะครับเดือนนี้หลังวันที่สี่ไปรับได้หมดเลยครับทุกวันนะครับเพราะดาวพฤหัสเดินดีแล้วแต่ลูกน้องจะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมีความสามารถดีนะครับแต่ค่อนข้างดื้อไปสักนิดหนึ่งส่วนการลงทุนขยายกิจการอาจารย์ว่ารอไปก่อนเพราะมนุษย์ยูก็ถอยหลังดาวอังคารตัวท่านก็ถอยหลังมันทำให้การตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันครับคือเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยโคโค่ฮัทครับโคโค่ฮัทเป็นน้ำตาลจากดอกมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกว่าไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจากน้ำจากดอกมะพร้าวน้ำหอมนะครับมาเคี่ยวเป็นน้ำตาลนะครับเบาหวานทานได้ไม่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้แล้วก็เป็นเจ้าของเดียวกับตัวโอมาแต่โอมานั้นจะเป็นน้ำตาลจากดอกมะพร้าวน้ำหอมผสมกับน้ำตาลอ้อยราคาจะถูกลงมาแต่รสชาติความหอมหวานก็ยังมีเหมือนเดิม texture นั้นตัวโคโค่ฮัทจะค่อนข้างนะครับนิ่มกว่าตัวโอมาจะแข็งกว่าเพราะว่าตัวโคโค่ฮัทนั้นเป็นน้ำตาลจากดอกมะพร้าวก็จะมีความนิ่มๆนิดนึงอะไรลักษณะนั้นเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สาม หก หก สอง สอง ครับทีนี้เรามาดูด้านความรักกันช่วงนี้ ดาวอังคารนะครับอยู่ในภพคนรักดาวอังคารเป็นทั้งดาวตัวท่านแสดงว่าตัวท่านเองก็มีความคิดอยากมีแฟนอยากมีคนรักในช่วงนี้และดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพอลิอลิแปลว่าคนที่สู้ท่านไม่ได้เช่นนะครับคนใช้นะครับตามตำราเลยอลิแปลว่าคนใช้อลิแปลว่าคนที่สู้ท่านไม่ได้เช่นท่านอาจจะมีพันล้านคนที่มาชอบท่านอาจจะเงินเดือน ห้าแสน อะไรลักษณะนั้นนะครับก็จะมีความต่างอย่างใดอย่างหนึ่งของตัวท่านกับคนรักท่านเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ เมื่อมีดาวอยู่ในภพคนรักแบบนี้มันก็จะทำให้ท่านนั้นเนื้อหอมและตัวดาวศุกร์เองในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดก็โคจรมาทับตัวท่านเพราะฉะนั้นถ้ามีการ featuring ปิดการขายกันในช่วงนี้มันจะเป็นอะไรที่เลิกยากนะครับและตัวท่านในช่วงนี้มันเสวยตรียางเสาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลก็คือตัวท่านอาจจะมีความต้องการเรื่องความรักเยอะก็เลยไปคว้าใครมาใครเข้ามาก็คว้าก่อนอะไรลักษณะนั้นมันก็เลยทำให้คนที่เข้ามาในช่วงนี้มุมดาวแบบนี้อาจารย์ว่าไม่ดี นะครับเป็นไปได้นะครับรอหน่อย นะมุมดาวแบบนี้อาจารย์ว่าไม่ดีด้วยอังคารที่มันทำมุมไม่ดีนะครับแต่นะครับถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคือคนที่เข้ามาจะค่อนข้างหลักการเยอะนะครับแต่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับคือหลังจากวันที่สี่ธันวาเป็นต้นไปคนที่เข้ามาจะรายได้ดีครับแต่ด้วยความที่นะครับมัน มีอังคารเสียอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องคัดกรองดีๆเอาว่าคนที่เข้ามาเสมอตัวท่านนะครับไม่ได้ต่ำกว่าท่านไม่ต้องไปแบกไปส่งค่าเทอมพาแบบไปกินข้าวทีไรก็ให้เราออกทุกทีรับเข้ามาในชีวิตได้ครับ หลังจากนั้นวันที่แปดไปดาวศุกร์ได้มหาจักร อยู่กับดาวพุธได้คู่ธาตุเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะคบทนคบยาวคบนานอีกเช่นเดียวกันแต่ศุกร์ที่เข้ามาตรงนี้ปรากฏว่าศุกร์เนี่ยมันจะเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นช่วงมุมดาวที่ดีคบกันแล้วท่านไม่เสียเปรียบคบกันแล้วท่านไม่ถูกเอาเปรียบคบกันแล้วไปกันแบบวินวินเธอออกค่าน้ำมันฉันออกค่าอาหารเธอออกค่าโรงหนังฉันออกค่าที่พักต่างคนต่างรักกันช่วยเหลือกันดาวศุกร์จะเริ่มให้คุณสุดๆหลังจากวันที่สิบแปดธันวาคมไปแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่แปดธันวาจนถึงวันที่สิบแปดธันวาจะเป็นรักที่เอาเปรียบแต่ด้วยความที่มันได้มหาจักรเพราะฉะนั้นจะ เจอคนสวยหล่อหน้าตาดีจีบยากและมีเข้ามาให้ท่านเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะครับแต่ข้อดีก็คือไม่ว่าจะเข้ามาช่วงไหนจะเป็นคนที่มีรายได้ดีครับเป็นคนที่วางแผนเรื่องรายได้จัดการเรื่องรายได้ดีนะครับถามว่าศุกร์ที่อยู่ตรงนี้กับ ศุกร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับช่วงไหนที่คนรักรายได้ดีกว่ากันอาจารย์มองว่านะครับช่วง ทั้งสองช่วงเนี้ยช่วงอยู่ธนูดีกว่าอาจารย์มองอย่างนั้นนะแล้วก็เป็นคนจิตใจดีด้วยข้อเสียมีนิดเดียวคือจะค่อนข้างเห็นครอบครัวเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปเป็นแฟนเขาแล้วไม่ถูกกับแม่เขาถ้าเขาจะดีลีทท่านทิ้งทันทีเพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่รักครอบครัวนะครับแต่หลังจากวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปแล้วนะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่นะครับอาจจะนานๆเจอครั้งหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างบ่อยด้วยความที่ดาวพุธมันจะเริ่มโคจรถอยหลังนะครับมันก็เลยทำให้มีปัญหาในส่วนของตรงนี้ก็อยากให้ระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับพุธที่ถอยหลังถามว่าเสียมากไหมก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับแล้วก็ศุกร์เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมเลย เพราะฉะนั้นถ้าท่านแบบอยากจะหาใครน็อกดาวน์เคาะดาวด้วยก็น่าจะเป็นช่วงนี้ดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เก่งด้านการทำงานด้วยนะครับ และดูตามนี้หลังจากวันที่ สิบหก เป็นต้นไปอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับ คนที่มีแฟนแล้วนั้นนะครับแนะนำว่าด้านสุขภาพอาจจะต้องระวังคล้ายๆกับท่านนะครับ แล้วก็การเงินการทองดีทั้งเดือนเลย ส่วนมุมดาวที่จะทะเลาะกันดูแล้วไม่มีนะครับ หางานอยู่ได้งานอย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่านะอาจารย์มองว่าช่วงนี้เขาจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนิดนึง เพราะฉะนั้นก็พาไปเที่ยวต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดบ้างนะครับ รายได้ดีก็ใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจสักนิดนึงนะครับ ดูตามนี้แล้วไม่มีปัญหาด้วยกันทั้งคู่สำหรับเรื่องความรัก แล้วก็การเงินของท่านก็ดี การเงินของแฟนท่านก็ดีทั้งเดือนเลยนะครับ ก็สามารถจะเก็บเงินไว้ซื้อของฝากให้กันและกันได้ในช่วงนี้ก็ขอให้แฮปปี้มีความสุขกับความรักแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ